บ่ต้องกลับบ่ต้องกลับบ่ต้องกลับเลย
บ่ต้องกลับเลย
แม่นล่างเนี่ยบ่ต้องกลับเลย
โอ้ล่างบ่ต้องกลับเลย
ล่างบ่ต้องกลับเลย
แม่น
โอ้มันเข้ามาจักงวดแล้ว
สามสิบเก้างวด
จักงวดแล้ว
สามสิบเก้างวด
สามสิบเก้างวดงวดนี้งวดที่สี่สิบ
สามสิบเก้า งวดที่สี่สิบ
สิบก็ที่เขาบ่สี่สิบแต่ตอนนี้บ่คันงวดนี้ต่อแล้วก็ยาวเลยบ่เนี่ย
เอาพี่น้อง เอา
ยาวเลย
ยาว
โอ้ครับ
ยาวยาวไกลอยู่บ่เนี่ย
ครับ
มันบ่ทันผิดแต่เสียว่าผิดเคยผิดบ่บ่เคยเคยผิดอะไรดังอ่ะ
โอ้
มันก็ค่อยคุยได้เนาะ
ครับ
คันนั้นคุยบ่ได้แล้ว
แล้วงวดก็เข้าทั้งบนทั้งล่าง
แม่น
คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
พ่อไสวสวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับพ่อไสวครับสวัสดีครับอ่ะมาตามโค้งสุดท้ายนะครับ ซึ่งอ่าคลิปก่อนนะครับที่มาตามพ่อไสวปล่อยไปแล้วเนาะตัวตัวเลขสูตรนี่ปล่อยไปเรียบร้อยเบิดทุกตัวแล้ว
ปล่อยเรียบร้อยแล้ว
แต่ว่ามื้อนี้วันที่สามสิบเอ็ดนะครับ เวลาถ่ายทำคลิปตอนนี้ก็บ่ายโมงนะครับบ่ายโมงวันที่สามสิบเอ็ดนี่พ่อไสวนัดว่าอาจารย์จะ
ส่งมา
ส่งมาให้
แม่น
เป็นตัวเลขแบบใดครับบาดนี้
ส่งมาให้สองตัวมื้อเนี่ย
อืม
วันนี้มันเพิ่นมาสี่กับสามมาสามกับสี่ละ
อ๋อเพิ่นให้สี่กับสามมา
เออวันนี้
ให้สี่กับสามมา
ก็เลยว่าเลยเปลี่ยนตัวเลขนิดหน่อย
ครับ
เปลี่ยนอย่างละตัวบนตัวล่างตัว
ก็คือบนตัวหนึ่งล่างตัวหนึ่ง
เพิ่มเพิ่มหรือเปลี่ยน
เพิ่ม
เพิ่มเพิ่มบ่ได้เปลี่ยนเนาะ
เออบ่ได้เปลี่ยนสูตรคือเก่า
สูตรคือเก่าเลขสูตรนี่เอาไว้คือเก่าคือจังคลิปก่อนที่ให้เบิ่งแล้วเนาะ
แม่น
แต่ว่าตัวเพิ่นให้มานี่มีเลขสามกับเลขสี่
มีสามกับสี่
เลขสามเลขสี่
เอาบาดนี้พ่อไสวเลยมาจับมาจับเอาสามกับสี่ให้
แม่น
ก็มีก็เลยมีตัวเลขเพิ่มเนาะ
ตัวเลขเพิ่มตัวหนึ่งอย่างละตัวล่างตัวหนึ่งบนตัวหนึ่ง
อืม
ล่างหนึ่งตัวบนหนึ่งตัว
เพิ่ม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 
อ๋อเพิ่มเนาะก็ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายอีกเที่ยนึงเพราะว่าเพิ่นส่งมาให้วังจักโมงโทรโอ้เที่ยง
โอ้ ก็ เที่ยงเที่ยงเที่ยงพอดี
อืมบางเที่ยง
โทรโทรโทรไปถามเนาะ
เออถามเที่ยงพอดี
อืมเพิ่นให้เที่ยง
ตอนนี้เลขเพิ่มให้เป็นเก้าสามล่าง
อ๋อเพิ่มเก้าสามอีกตัวนึง
แม่น
ล่าง
ข้างบนเป็นหกสี่
ครับเอาเดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งเลยเดี๋ยว
ว่าสิให้
อัน
อ่านี่
เดี๋ยวเด้อตัวเลขนี่บนนี่เด่นหกเนาะ
แม่น
อันนี้ออกคลิปไปแล้ว
แม่น
ล่างนี่เด่นเก้ากับศูนย์กับเจ็ด
แม่น
บัดนี้ที่จับคู่ให้นี่ล่างนี่มีเก้าสองเก้าสี่เก้าหกเนาะ
แม่น
ที่ที่ออกคลิปไปแล้ว
แม่น
ส่วนเก้าสามนั่นพ่อไสวมาจับเพิ่มให้เพราะว่าอาจารย์ส่งเพิ่งเพิ่งจะส่งมาให้ก็เลยมาจับเพิ่มอีกตัวนึงเพราะว่าเพิ่นส่งมาสามกับสี่แม่นบ่ครับ
พึ่งให้มา
แม่น
อืมบัดนี้
ก็เลยเพิ่มมาตัวนี้คือเก้าสาม
สามตัวนั่นก็คือกัน
สามตัวคือกัน
แม่นครับ
เออสามตัวบนก็คือกัน บ่ได้เปลี่ยนแปลงตัวเลขนะครับ
บอกบ่ได้เปลี่ยนสูตรบ่ได้เปลี่ยน
ครับมีเก้าหกเจ็ดอ่าหางหนึ่งแล้วก็ศูนย์หกเจ็ดหางหนึ่งแล้วก็ตัวเด่นก็หกเจ็ดส่วนที่เพิ่มมาก็คือหกสี่เพราะ
หกสี่ตัวเดียว
เพราะว่าอาจารย์เพิ่นให้สามกับสี่มา พอพ่อไสวเลยเอามาจับใส่กับหกเนาะ
แม่น
อ่าเป็นหกสี่อ่ะโอเคพี่น้องเดี๋ยวบัดนี้ถามพ่อไสวก่อนเอา
อ่ะเอาลงก่อนพอจะไป
เอาบัดนี้ มักมักบ่บัดนี้ที่เพิ่นส่งมาให้มักนำบ่
มักอยู่ มักอยู่มักมักมักยอดมักเก้าสามบาทเนี่ย
อ่า
มาเก้าสามที่บัดนี้
เปลี่ยนแปลงทันทีเลยบ่เปลี่ยนแปลง
เปลี่ยนอ่ามา มามักเก้าสาม
เปลี่ยนแปลงทันทีเลย
เออเปลี่ยนแปลงทันทีบ่เนาะ
เอาบัดกะซั่นกะซั่น
ตัวตัวเด่นเป็นสองตัวเอาสองตัว
ครับเอาเป็นสองเลยเนาะบัดนี้
เออเอาสองตัวซะ
ข้างล่างนี่เป็น
ล่างเด่นสองตัวคือเก้าสามกับเก้าหก
ตัวที่เพิ่มมาใหม่ก็คือเก้าสาม
แม่น แม่น
เอาพี่น้อง
เออถ้าแม่นทางที่ดีก็ให้พี่น้องซื้อหมดทั้งสามตัวเนี่ยสี่ตัวเนี่ย
ครับมันก็บ่หลายตัวเนาะ
เออสี่ตัวเนี่ยให้ลองทุนเบิ่งว่าคนตัวละห้าสิบบาทก็ได้สองร้อยเอง
เอา ครับ
บ่ต้องกลับ บ่ต้องกลับเลย
บ่ต้องกลับเลย
แม่นล่างเนี่ยบ่ต้องกลับเลย
โอ้ล่างบ่ต้องกลับเลย
ล่างบ่ต้องกลับเลย
แม่น
โอ้ เอา
บนนี่
ตัว
ส่วนมากสิอยู่หลักสิบเนาะผมเฮ็ดอ่ะ
ครับ
ครับ
บัดนี้ เอา กับไปไปลบลบไปลบมาเราเลขบนน่ะนังเสียงก็ออกกลับคือกัน
อืม
อันนี้บ่บ่มั่นคงคือล่าง ล่างนี่คือตายตัวเลยมันเพราะว่าหลักสิบเป็นหลักสิบ
ครับ
แต่ว่าบนนี่ นังเสียว่าอยู่ตรงผ่านอยู่กลับสินังเสีย
อืม
มันเป็นแบบนั้นอีก แต่ก็หลายตัวบ่ก็หลายตัวเนาะ
ครับ ก็มันมันก็บ่หลายดอกมันก็มีแต่เลขเก่าๆได้ล่ะนี่มันก็มีแค่ มีเลขศูนย์เลขเก้าเลขหกเลขเจ็ดแค่นั้นเอง บุญไหมก็มีเพิ่มมาสี่ที่ว่าอาจารย์ส่งมาให้
แม่น ลงไป
เพิ่มมา
หลีกบ่ได้บ่เอาก็บ่ได้
บ่เอาบ่ได้
บ่เอาก็บ่ได้
บ่เอาบ่ได้
บ่เอาก็บ่ได้เราไปหามันออกซั่นมันสิปิดเป้าเลยดิแม่นบ่
ครับ ครับ
ของเขาบ่เคยผิดเสียเนี่ยงวดที่เก้าอ่ะ
อืม
อันเนี้ย
แต่แต่เขาให้แต่เป็นเลขหลักมาเขาบ่ได้จับคู่มาให้
บ่แต่ว่าเลขล่างนี่ เขาบอกแล้วเที่ยงว่านะมืออื่นมืออื่นพุ่นล่ะโอ้ซื้อทันผมซื้อเองอยู่แล้วเขาให้ล่างตัวเดียว
อืม โอ้ไอ้ที่ที่จับคู่ให้น่ะ
บอกว่าจับคู่นะมาล่างตัวเดียวเนาะ
โอ้มาล่างตัวเดียว
ล่างตัวเดียวเลย
ปฏิซื้อได้บ่อันนี้
โอ้มันสิทันหรือ
แต่ว่าเฒ่าเกตูเพิ่นว่า
เนาะ
เอฟ ซี เพิ่นซื้อได้อยู่ว่าซั่นเอาได้ผมโทรบอก
อืม ได้ค่อยโทรบอกเพิ่นเนาะ
เออแต่ว่าผม ลบไว้แล้วฮอดปานนั้นน่ะ
อ่า
แม่นบ่
ครับ
อัน งวดบ่หันมันมามันมาดิ มันมาก้อนมือหนึ่งดิงวดบ่หันอ่ะแปดอ่ะมาแปดอ่ะ
อืม ครับ
มาแปดล่างตัวเดียวบ่ของผมก็มีเจ็ดแปดอยู่แล้วแหม
มันมาตรงกันพอดี
ตรงกันเลยดิงวดนี้มันสิมาตัวไหนอันนี้เลขล่างเนี่ย นี่งวดที่สอง
ครับ
อันนี้มันมาแปดงวดแล้วนี่งวดที่งวดที่เก้าอ่ะ สองตัวมาหนึ่งตัวเนี่ยหรือมาทั้งบนทั้งล่างหรือจะมาคู่นี่สินะหรือจะมามันทำออกสามสี่ผมนี่ที่ผมบอกเรื่องของเขา
ครับ
บ่ได้เรื่องของผมเพราะผมเนี่ยสูตรมันตายตัว
ครับ
ครับ
อ๋อครับ
ตายตัวแล้ว
เออมันตายตัวแล้วเนาะ ถามว่าสามสี่กับเรื่องของมันน่ะนะผมก็ไม่ได้ว่าอย่างนั้นแน่นว่า
ครับห้ามห้ามมันมากอดคอกันมาก็ได้เนาะ
เออแล้วแต่นั่นน่ะจะใคร เอฟ ซี พิจารณาเอาแม่นบ่
ครับ ครับ
ก็กาบ่ถือคือกันคันนี้บ่ถือ
แต่ว่าพ่อไสวจับให้นี่ล่างนี่จับให้เก้าสามเนาะมันมันมาสามตัวหนึ่ง
แม่น แม่น
อ่าส่วนบนนี่จับให้หกสี่เพราะว่ามันมาสี่ตัวหนึ่ง
แมน แมน
สี่กับสาม
มาที่สามหลีกว่าได้
เอาเอาสี่มาไว้บนเอาสามไปไว้ล่าง
แมน
ถ้า เอฟ ซี อยากไปจับกับตัวอื่นได้บ่ครับ
ได้ได้ได้แล้วแต่เนี่ยสองตัวเนี่ยที่สามเนี่ย
อ๋อ อ่าสามกับสี่นี่ให้เพิ่นไปจับเอากับตัวใดก็ได้เนาะถือถือว่าเป็นเลขหลัก
เออ ให้ให้ ให้พิจารณาเอา
อืมให้พิจารณาเอา
เออซื้อเงินเจ้าของซื้อเจ้าของละ
อ่า
<laughs> แม่นบ่ให้ให้คิดเอา
ครับ โอ้ พี่น้อง เอฟ ซี ว่าพ่อไสวใจดีแท้ว่าซั่นเพิ่นสิไปให้ค่า หมึกค่าปากกานี่ไม่รับบอกไปทำบุญอีกว่าซั่น
ค่ามือค่าปากกา
โอ้รับบ่ได้หรอกมันว่าท่านถือโดนเนาะ
ว่า ครับ
ให้เขารวยแล้วก่อนเขาค่อยว่าทีหลัง
ครับ
ตั้งแต่ไหนๆเขาก็ซื้ออยู่แล้วแม่
ครับ
แม่นบ่
เจ้าของก็ซื้ออยู่แล้ว
ซื้ออยู่แล้วแม่ หน่วยหลายก็ต้องใส่อยู่แล้ว
ครับถือก็ถือนำกัน
ถือก็ถือน้ำกัน
หน่วยอะไรก็ต้องใส่ไปก่อนเลย
ใส่ไปก่อนนอกจากเขาจะมาขายว่านเขามาขายเจ็ดแปดเออตรงตัวแท้แต่ครับ
ตรงตัวแท้ว่าติ
เมื่อก่อนคือที่สามก็มาขายเออมันก็ตรงตัวแท้
<laughs>
เดี๋ยวนี้ อันนี้เมื่อขายเป็นบางเจ้าเนาะ บางเจ้าจะไปซื้อมันบ่ขายสินะ
ครับ
วันนี้การเรียกที่ซื้อที่พิจารณาเอาเนาะ
เอา ครับ
ที่บอกไปก็คือมันหลาย เลขเขานี่มาแบบนี้อันตราย
อืม
มันก็เลขเขามันก็บอกว่าเขาล็อกกับแม่นบ่ล็อกกับว่าแม่นเนาะ
ครับ
ครับ
มันตรงประเด็นของเขาทุกเทียเลยที่ที่เขาออกมาเนี่ย
อืม ที่ให้มานี่
วัดพิจารณาแปดจึงว่า
มันมันเข้าแปดเก้างวดแปดงวดแล้วเก้างวดนี้
แม่น
อืม
บางบางบางหัวกว่ามันก็บอกว่าเจ็ดเก้าตัวเดียวมันบอกมันออกสายตรงเลยเลยมันบ่มีบนมันมีตาราง
อืม อืม
เมื่อก่อนบอกศูนย์เก้าก็มาตรงเลยแหม
ครับ
อืม
มาคู่เลยมันว่าเนี่ย อันนี้บอกให้ฟังห้ามมาคู่ก็ซื้อเอาเอง
เอา ครับ <laughs>
<laughs> ผมก็บรรยายบ่ได้เพราะว่าสูตรผมได้ได้ตัวนึงเนาะ
ครับ
ก็ไปซื้อสามสี่มันก็เขากระด้ากับบานเลยที่กระด้าเสร็จแล้วแล้วมันเป็นสูตรแล้วมั่วแล้วเนี่ยมันมั่วแม่นบ่
ครับ
ครับ
อันนี้คือตรงประเด็นเขาให้มาแบบนี้เขาต้องเอาแบบนี้ จังไหนผมก็ได้เพิ่มเก้าสามเนี่ย
อืม เอา
มันก็สวยอยู่แล้วเนี่ยเก้าสามเนี่ยฟังฟังอยู่เนี่ยเนาะ
เอาก็ให้พี่น้องไปพิจารณาเบิ่งเอาเองนำเนาะ
แม่น
แต่ว่าตัวเน้นๆนี่ อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมเด้อทั้งบนทั้งล่างนั่นแหละเอาให้
วันนี้เลขล่างมามืออื่นนี่มันเที่ยงแล้วพี่เอ้ยพี่ก็จะไปซื้อดอก
อืม โอ้ เที่ยงก็สิบ่ทันเนาะเลขล่าง
บ่ทัน
บ่
มา
ดอกเขา
ทันแล้ว
ตัวเดียว
ถามเขาแล้วมือมือวานนี่มันว่าสิมาสามโมงเช้า
อืม
ของวันที่สามเนี่ยวันวันที่หนึ่งอ่ะ
ครับ
ครับ
วันนี้มันเปลี่ยนแปลงบัดเนี่ย
อืม
เที่ยงหมดก็สิมา
เที่ยง
เที่ยงมื้อหวยออกมันสิทันหรือเนาะ
บ่ทันแล้ว
แล้วพูดพูดที่ซื้อได้ก็ได้พูดซื้อบ่ได้ก็แล้วไป
<laughs> แต่แต่แต่ว่าอาจจะมีผู้ได้อยู่
ครับผมเนี่ยละพูดนึงอ่ะสิจะเอามันน่ะ
ครับ <laughs>
<laughs> พูดที่ซื้อเองอ่ะ
ผู้ที่ซื้อเองอะ
ครับ
วันนี้ผมสิโทรไปให้เพิ่นเพิ่นว่าซื้อได้อยู่ทั้งหมดอ่ะ
ครับ
แต่ว่าทางเขาออกคลิปบ่ได้หรอกบัดนี้เบิดแล้ว
ครับ เอาสุดท้ายถ้าวิ่งนี่ พ่อไสวมักตัวไหนครับตัววิ่ง
วิ่งวิ่งวิ่งก็คือเก่าเนาะ
วิ่งครับ
วิ่ง
ตัว
เก้า
วิ่งเก้า
วิ่งเก่านี่น่ะวิ่งเก่าคือเก่าติ
เดี๋ยวจะวงกลมให้เด้อนี่
วิ่งเก่า มาคือเก่าเนาะ
บน ก็หกตัวเดียวเห็นแขนละบนนะ
บนกับบนกับหก
บนหกหกหลีกบ่ได้เนี่ยหกอ่ะ
หกหลีว่าได้เลย
หลีกบ่ได้ผิดก็คือผิดในบัดเนี่ย
อ่ะ
มันไปบ่อยแล้วสิไปแปลสามสี่มันบ่ได้แล้วก็ด้านละบาดแล้วบ่เนี่ย
<laughs>
เออมันบ่แม่นแล้วเนาะเขาวิ่งอยู่แล้วตัวนี้อยู่แล้วนะครับผม
เอาว่านี่สรุปสุดท้ายเดี๋ยวถือให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อนึงครับ
อ่ะถือ เอาให้เอฟซีโชคดีเด้อถือกี่ดอกก่อนเนี่ยคิดว่าสิบ่พลาดเป้าแล้วล่ะ
สิอธิบายให้พี่น้องฟัง เอา
บ่พลาดเป่าแท้เนาะ
เออ
ถืออีกคือเก่า
แต่ว่าสูตรล่างเนี่ยบ่ผิดแล้วเนี่ยบักสามตัวเนี่ย
อืมสามตัว
ครับ
เออมันหลักสิบอย่างเดียวเนี่ยบ่ผ่านเป้าแล้ว
บ่ผิดแท้ๆ
บ่
เขาโป๊ะเลย
โปเลยแล้วเนี่ย
ตัวที่ตีกรอบนั่นคือตัวเน้นเนาะ
แม่นแม่น
เก้าหกเจ็ดบนนะครับแล้วก็หกเจ็ดล่างก็มีเก้าสามกับเก้าหกนี่คือฟันธงคงสุดท้ายแล้วนะครับเนาะแต่ตัววิ่งบนกับหกวิ่งล่างเก้าอยู่ในวงกลมสีแดงๆอ่าโอเคแคปได้ครับพี่น้องโค้งสุดท้ายแล้วเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะบ่ทันส่วนนั้นว่าเลขล่างที่เขาจะส่งมาให้ตัวหนึงเนี่ยคือสิบ่ทันบ่ทันดอกพี่น้องครับคือสิ
บ่ทันนะครับ
มันบ่ทันบ่ทันดอกเที่ยง
บ่ทันเนาะก็ รอรองวดหน้างวดต่อไปเนาะ
แม่นมันก็บอกบ่ถึง
<laughs> เอา
มันมาแบบนี้มันบ่มีโอกาสนะ
รอติดตามไปวิเคราะห์พิจารณาเองนะครับผม
อ่ะเอาไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งนะครับอ่ะพอแล้วครับฟังเลยครับอ่ะครับสุดท้ายก็ฝากถึง
ไปซั่นละ
เอฟ ซี จังไดบ่
เอาฝากกับ เอฟ ซี ให้ซื้อพิจารณาเอา
ครับ
ให้ให้เบิ่งดีๆก่อนสิซื้อ
อืม
เป็นเพียงแค่แนวทางเนาะพอสบาย
มันเป็นแค่แนวทาง
ครับ
ถูกๆหรือสิผิดนี่ยังก็บ่ฮู้คือกัน
<laughs>
สูตรสูตรเดินดีเดินเดินต่อไปเลยเด้อ
แต่ว่ามันเข้ามาจักงวดแล้ว
สามสิบเก้างวด
สามสิบเก้างวดงวดนี้งวดที่สี่สิบ
สามสิบเก้า งวดที่สี่สิบ
สิบก็ที่เขาบ่สี่สิบแต่ตอนนี้บ่คันงวดนี้ต่อแล้วก็ยาวเลยบ่เนี่ย
เอาพี่น้องเอา
ยาวเลย
ยาว
โอ้ครับ
ยาวยาวไกลอยู่บ่เนี่ย
ครับ
มันบ่ทันผิดแต่เที่ยว่าผิดเคยผิดบ่บ่เคยเคยผิดที่แรงดังอ่ะ
โอ้
มันก็ค่อยคุยได้เนาะ
ครับ
อันนั้นคุยบ่ได้แล้ว
แล้วงวดกับเข้าทั้งบนทั้งล่าง
แม่นลางเที่ยก็เนี่ยเลขสามตัวเนี่ยบางเที่ยก็มาบนตัวล่างตัวแต่ว่าล่างนี่บ่ถิ่มจักเที่ย
โอ้ครับ เอาตอนนี้ย่างดังเลยพอต่อไปคนให้ตามย่างหลายเลย
เออนั่นสุดยอด
งวดนี้งวดนี้อย่าให้
ได้พลาดเด้อแต่ว่าผมก็บอกคนที่ดอกบอกเจ้าเจ้าเจ้าที่น่ะ
เอา โอ้ครับ
ครับ
ให้มันดังๆขึ้นฟ้าเด้อว่าซั่นดอก
เอาสาธุสาธุ
สาธุเด้อไอ้ เอฟซี
นะครับผม
คือร่ำรวยร่ำรวย
ครับอ่ะ
โอเคครับผมขอบคุณพ่อไสวหลายๆด้วยครับผมสวัสดีครับ
ก็ขอบคุณพ่อไสวเทื่อนึงครับสวัสดีครับสวัสดีครับ